สะดุ้งนิดหน่อยนะ ทั้งคนทั้งเนื้อ สวัสดีค่ะ มาค่ะ ปามาหาหมู่กินค่ะ มื้อนี้ปาได้ไส้ตันนะคะ จะกินไส้ตันกับข้าว บ่เว้ามากเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวพูดไม่ออกแล้วปาหิวมาก ซอส อ่า กระเทียมนะคะ อืม <laughs> แซ่บ น้องหมาปาค่ะ เห็นแต่เห็นแต่ตา อืม เอาไปแล้วค่ะ เอานี่ไปหมากนึงแล้ว เดี๋ยวตักข้าวก่อนนะคะ มาหาหาข้าวมากินพร้อมกันค่ะ มาหาหมู่กินคือเก่าละค่ะ โอ้โห สามช้อน ไม่อิ่มเดี๋ยวค่อยตักเอาอีก ใส่ซอสกันค่ะ แต่อันนี้ อันนี้ก็มีซอสแล้วนะ หอมมากเลยตอนย่างนะ ตอนนี้ก็หอม เป็นซอสเปรี้ยวค่ะ อืม อันนี้ข้าวโพด อืม กินหลายอย่างเลยวันนี้ ไส้ตัน สีซอส กินอีหลี อันนี้เอามาให้แม่เนาะ คนละหน่วยเนาะ อันนี้ต้องตัดชิ้นเล็กๆให้เนาะ สิไปล้างกันบ่คือซอสหลายค่ะ อืมกระดาษแม่อยู่ไหน อืม ข้าไปเล่นแล้ว มือแม่ยิ่งไว <laughs> มือแม่เช็ดปากเลย สอดไส้กุยช่ายนะคะ ที่เห็น อืมอืม อืม ซอส ซอสพริกนะ กับ มัสตาร์ด อืม อืม เพื่อพาไปย่องมัน เพื่อย่างพาแม่ อืม อันนี้คล้ายๆเคบับเลยนะไม้ ออกเสียงเลยค่ะ เคบับไหมคะ ลางคนก็เอิ้นกะบับค่ะ มันออกเสียงอะไรกันเนี่ย ไปเอิ้นแต่เคบับค่ะ อู้ อืม ลองเสียบไม้ตรง ไม่ตะเกียบนะคะนะ อืม อันนี้ซอสไม่เยอะ ดีกินได้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ ขออนุญาตนะคะ อืม ตรงนี้มันอยู่ที่ไม้มัน เครื่องมันจะอยู่ที่ตรงนี้มากกว่า ให้เบิดไหมโอเคป่ะ โอ้ มันนุ่มนะเนี่ย แต่ว่ามันเป็นแผ่น จะติดคอไหม ยำเด้อว่ามันลึดเด้ ยำแน่ บุย เอาไว้มุมนี้ ให้น้องหมา มันเป็นเส้นแบบ เส้นยืดมันนะคะ มันเส้นเอ็น มันก็จะแข็งๆหน่อยแต่ส่วนนี้ให้น้องหมา เพิ่งกินอาหารเจ้าของเสร็จด้วยค่ะเนี่ย น้องหมาเนี่ย อืม เมนูนี่แนะนำเลยค่ะ แซ่บอยู่ แต่ว่า อยู่ที่การหมักด้วยเนาะ อืม เราเนี่ยแทบจะสิงกันนะคะ โดยเฉพาะช่วงเวลากินข้าว โอ้โห ดูแก้วป่ะ แก้วก็ยังมีรูปน้องหมาเลย แต่ไม่ใช่เขานะ หมาตัวอื่น คนละตัว ตอนแรกอยากได้ หมาป่อมเนี่ยค่ะ วันนี้แก้วใช่หมาป่อมไหม แต่ถ้าหมาปอมบ่รู้จะเห่าดูกว่าตัวนี้บ่นะคะ ตัวนี้ค่อนข้างเงียบ เงียบไปแล้วค่ะ อืม จะโวยวายหน่อย ตอนที่อยากกินอาหารกับเรา ช้อนอันนี้ใหญ่ไป เห็นข้าวโพดสดค่ะ สดดีดี <coughs> เหมือนเพิ่งไปเด็ดมา ก็เลยหยิบมา ให้ลูกอันนึง แม่อันนึง ดีไม่ได้ น้องมาร์คดีใจค่ะ <laughs> อืม เป็นหลอดเลย อืม หมดละ ของแม่ก็ใกล้หมดแล้วนะ อืม อืม กินซ่ากัน อืม แม่หมักอร่อยมากเลย หิวน้ำค่ะ ไปฝ่าฝูงชนในเมือง เมื่อยเลย เสื้อนี้ อืม ในคลิปก่อนนะคะ แต่ยังไม่ตัดต่อเลย ไปถ่ายกับ หุ่นยนต์มา ไปถ่ายภาพกับหุ่นยนต์มา คลิปหุ่นยนต์ก่อนหน้านี้ค่ะ ยังบ่ลงนะคะ ตอนที่เว้าอยู่นี่ยังบ่ลง <laughs> ตอนที่ทำ ตอนที่กินอยู่เนี่ย เราจะแยกเป็นสองคลิปดีกว่า ที่จริงจะอยู่คลิปเดียวกัน คลิปหุ่นยนต์กับคลิปที่กำลังกินอยู่ตอนนี้ เพราะว่ามันเป็นวันเดียวกัน แล้วเวลาไล่เลี่ยกัน เขาทำได้ดีมากว่าเพิ่งเห็นนะของแท้ มันมันเป็นหุ่นยนต์ของแท้คนนั่นแหละค่ะ แต่ว่าเขาใส่ เขาแต่งตัวเป็นหุ่นยนต์น่ะ เขาเรียก เรียกอะไรเรียกไม่เป็น หุ่นยนต์แบบคนบังคับ <laughs> ไปเที่ยวอยู่นั่นเที่ยวไปเที่ยวมา ใช้เวลาอยู่จุดนั้นน่ะ ใกล้ๆนั่นน่ะ เกือบหมดมื้อค่ะ หุ่นยนต์นั่นก็ยังอยู่ ปะไปไสมาหุ่นยนต์ตัวนั้นก็ยังอยู่คือเก่า <laughs> อาหารปลาเกลี้ยงเลย แต่มันก็บ่ได้หลายนำเนาะค่ะเนาะ อืม กุ้ยช่าย เดี๋ยวปาต้องลาก่อนนะคะ <laughs> ข้าวโพด เออ เพลิน ไหม้ อืม อือฮึ อืม หวานหอมใช้ได้ ได้ยินเสียงดมไหมคะ? อืม อืม คาบไหม้ไปเลยนะ อืม ตะเกียบแม่นั่น แทะด้วยคนแทะได้ อืม ข้าวโพดสด สดใหม่ ย่างหอม อืม เดี๋ยวปลาร้าละค่ะ อันนี้รอแตกไม่ได้อะ ใจร้อนก่อนแตก <laughs> อันนี้มันต้องแตก มันต้องปริออกก่อนนะคะ ถึงจะสุกเต็มที่ แต่อันนี้ก็จะออกเปรี้ยวๆ หมักทุ่งเท่งค่ะ โอเคนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณมาก <laughs> จะว่าอะไร จะขออะไรไม่รู้ อ่า ขอให้ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ขอให้มีความสุข ขอให้เกิดสิ่งดีๆกับทุกคนนะคะ แล้วก็มีแต่ความสุข มีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ขอให้สิ่งที่ สิ่งที่หวังนะคะ เป็นไปตามปรารถนานะคะ แล้วก็ขอให้บุญรักษานะคะ แล้วก็ขอให้เทวดานางฟ้าประจำตัวรักษานะคะ แต่ว่าต้อง ต้องเป็นคนที่น่ารักก่อนนะคะ เทวดาประจำตัวถึงจะรักษาเนาะค่ะเนาะ อืออะไรเปียกๆ อะไรแฉะๆ หืม น้ำลายหรือเปล่า น้ำลายหรือเปล่า อุ๊ยเสียงใคร เฮ้ย เสียง ใช่เสียงแมวไหม ใช่เสียงแมวไหม ลีไปก่อนนะคะ ลีก็ถูกปกป้องรักษา จากแม่นะคะ แต่ไม่ใช่นางฟ้าใช่ไหม นางอะไรเนี่ย ไม่ใช่นางฟ้า แต่บางทีก็เป็นนางฟ้าอยู่ แต่บางทีก็ไม่ใช่ แต่ก็แล้วแต่ว่าลีจะปฏิบัติยังไง แล้วแม่ก็จะเป็นสิ่งนั้นกลับคืน <laughs> บ๊ายบายนะคะ เราไปก่อนนะคะ เรารักกันนะคะ บอก บอกว่าเรารักกันเนี่ย สิ พูด พูดสิ ถ้าพูดได้ก็จะเกินปุยมุย <laughs> อืม ไป ไม่อยากปล่อยเลย ตอนนี้อยากกวน แต่ตอนกลางคืนนะใครกวนแม่ บ๊ายบายค่ะ